เทปพันเกลียว พันยังไง ให้ประหยัดนะครับคุณผู้ชมครับ พันแบบนี้ พันเยอะๆเปลืองแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมา พันเทปพันเกลียวแบบประหยัดนะครับ ไปเลยครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคดีๆนะครับ ในการ พันเทปพันเกลียวนะครับ เวลาเราซื้อ ข้อต่อตรงแบบนี้หรือว่าข้อมาแบบนี้ครับ ส่วนมากแล้วเราจะพันเกลียวนะครับ พันก็คือเราจะพันทั้งหมดนะครับ พันแบบนี้แบบนี้ครับทำให้เทปพันเกลียวของเราหมดไวนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำการพันใหม่ครับ พันยังไงพันด้วยวิธีไหนครับ เทปพันเกลียวของเราจะ ไม่หมดไวและใช้ได้อีกนานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การพันเทปพันเกลียวแบบใหม่ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับส่วนมากแล้วเวลาเรา พันเทปพันเกลียวใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ พันแบบนี้ครับ พันรอบๆแบบนี้ครับ ทำให้เทปพันเกลียวของเราหมดไว และใช้ได้ไม่นานนะครับแบบนี้ครับ แต่วันนี้เราจะทำการพันใหม่นะครับ ทำแบบง่ายๆด้วยครับ เราจะใช้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราจะพันนะครับ ให้เราทำอย่างนี้เลยนะครับ ม้วนๆอย่างนี้ครับ เราจะม้วนม้วนม้วนแบบนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมทำตามแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา จะพันเข้าไปร่องแบบนี้ครับ พันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราหมุนแบบนี้อีกรอบนะครับ แล้วก็ดึงออกครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็ทำการหมุนครับ หมุนติดกับ ข้อของเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมันก็จะแน่นพอดีครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะไม่เปลืองเทปพันเกลียวของเรานะครับ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ง่ายที่สุดเลยครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้ครับ เพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการ พันเทปพันเกลียวแบบใหม่วันนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ